สหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการสำนักงานอัยการสูงสุดจำกัด ได้จดทะเบียนจัดตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยยี่สิบ มีสมาชิกแรกเข้าจำนวน หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด คน และมีหุ้นเริ่มแรกเพียง สองหมื่นหกร้อยเก้าสิบ บาท จนบัดนี้ก้าวเข้าสู่ปีที่ สี่สิบห้า ตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา สหกรณ์ได้มีการพัฒนาการให้บริการและการบริหารจัดการในด้านต่างๆ จนมีความเจริญก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง มีผลการดำเนินงานที่มั่นคง ได้รับความร่วมมือร่วมใจอย่างดียิ่งจากมวลสมาชิก จนปัจจุบันมีสมาชิกมากกว่า แปดพันสามร้อย คน มีสินทรัพย์ ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบหก ล้าน สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันแปดร้อยสี่สิบเก้า บาท หกสิบสี่ สตางค์ มีทุนสหกรณ์ สามพันแปดร้อยแปดสิบสอง ล้าน สี่แสนแปดหมื่นเก้าพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด บาท เก้าสิบสี่ สตางค์ และมีเงินฝากออมทรัพย์ทั้งสิ้น หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสอง ล้าน สามแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดสิบเอ็ด บาท แปดสิบสี่ สตางค์ นอกจากนี้สหกรณ์ยังมีทุนเรือนหุ้นสูงถึง สามพันหกร้อยเก้า ล้าน เก้าแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบ บาท นับเป็นสหกรณ์ขนาดใหญ่ที่มีความท้าทายในการบริหารงานเป็นอย่างยิ่ง และเป็นความภาคภูมิใจร่วมกันของพวกเราทุกคนที่สหกรณ์ได้ดำเนินกิจการมาด้วยความมั่นคง พัฒนาก้าวหน้า จนมีผลการดำเนินงานอยู่ในระดับผ่านเกณฑ์มาตรฐานสหกรณ์ ตามหลักเกณฑ์ผลการจัดมาตรฐานสหกรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ สอง นับว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างดี กว่าหนึ่งปีที่ผ่านมา ท่ามกลางการบริหารงานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า สหกรณ์ได้ให้บริการทางการเงิน เพื่อช่วยเหลือเพื่อนสมาชิกที่เดือดร้อนทางการเงิน อีกทั้งในปีที่ผ่านมา สมาชิกมาใช้บริการกู้เงินจากสหกรณ์น้อยลงกว่าในปีที่ผ่านมา แต่สหกรณ์ยังได้พัฒนารูปแบบการลงทุนเพื่อให้เกิดรายได้ โดยได้นำเงินที่เหลือจากการให้สมาชิกกู้เงินนำไปฝากที่ชุมนุมสหกรณ์เป็นเงิน เจ็ดร้อยเก้าสิบ ล้านบาท ทำให้สหกรณ์เกิดรายได้เพิ่มขึ้นเป็นเงิน แปดล้านสามแสนสามหมื่นเก้าร้อยสามสิบหก บาท แปดสิบสาม สตางค์ ทำให้ในปีนี้สหกรณ์มีผลกำไรสุทธิรวม สองร้อยเก้าล้านหนึ่งแสนสองหมื่นเก้าพันเจ็ดร้อยสิบห้า บาท สิบเจ็ด สตางค์ ปีนี้สมาชิกจะได้รับผลตอบแทนโดยได้รับเงินปันผลในอัตราร้อยละ สี่จุดหกแปด และเงินเฉลี่ยคืนร้อยละสิบ สหกรณ์มุ่งมั่นบริหารงานโดยยึดหลักธรรมาภิบาลและบริหารงานภายใต้คำขวัญ ก้าวหน้ามั่นคงด้วยความเสียสละ ยึดผลประโยชน์ของสมาชิกเป็นสำคัญ และจะไม่หยุดการพัฒนาเพื่อสร้างความมั่นคง ความเชื่อมั่น และเป็นที่พึ่งให้กับมวลสมาชิก และสหกรณ์จะก้าวต่อไปสู่อนาคตอย่างยั่งยืน โดยผลการดำเนินงานในด้านต่างๆของสหกรณ์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ปรากฏดังนี้ ณ วันสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สหกรณ์มีสมาชิกจำนวน เจ็ดพันเจ็ดร้อยสิบแปด คน ในระหว่างปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสมาชิกเข้าใหม่จำนวน แปดร้อยหกสิบ คน สมาชิกลาออกจำนวน หนึ่งร้อยแปดสิบเอ็ด คน สมาชิกถึงแก่กรรมจำนวน สิบหก คน คงเหลือสมาชิกณวันสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน แปดพันสามร้อยเก้าสิบเจ็ด คน ด้านการถือหุ้นในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สหกรณ์มีค่าหุ้น สามพันหกร้อยเก้าล้านเก้าแสนสามหมื่นเก้าพันหกร้อยยี่สิบ บาท เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สหกรณ์มีค่าหุ้น สามพันสี่ร้อยสิบเจ็ดล้านห้าแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อย บาท ค่าหุ้นเพิ่มขึ้นถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบสองล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นเก้าพันแปดร้อยยี่สิบ บาท ด้านการรับฝากเงินในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สหกรณ์มีเงินรับฝากในวันสิ้นปี หนึ่งพันสามร้อยสามสิบสองล้านสามแสนสองหมื่นหกพันเจ็ดสิบเอ็ด บาท แปดสิบสี่ สตางค์ เทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สหกรณ์มีเงินรับฝากสิ้นปี หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบสามล้านสามหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยหกสิบเจ็ด บาท เจ็ด สตางค์ เงินรับฝากลดลงจากปีก่อน ห้าสิบล้านเจ็ดแสนหนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยเก้าสิบห้า บาท ยี่สิบสาม สตางค์ ดังนี้ หนึ่ง เงินฝากออมทรัพย์ ยี่สิบสี่ล้านเจ็ดแสนสามหมื่นสี่พันหกร้อยแปดสิบสอง บาท หกสิบห้า สตางค์ สอง เงินฝากออมทรัพย์พิเศษ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดล้านห้าแสนเก้าหมื่นหนึ่งพันสามร้อยแปดสิบเก้า บาท สิบเก้า สตางค์ โดยในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สหกรณ์จ่ายดอกเบี้ยเงินฝากประเภทต่างๆให้แก่สมาชิกมากถึงจำนวน ยี่สิบเอ็ดล้านหกแสนแปดพันสองร้อยสิบเจ็ด บาท เจ็ดสิบสาม สตางค์ ด้านการให้กู้แก่สมาชิกในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกอบด้วย เงินกู้ฉุกเฉิน เงินกู้สามัญ เงินกู้สามัญระยะ หนึ่ง ปี และเงินกู้พิเศษ สหกรณ์จ่ายเงินกู้แก่สมาชิกทั้งหมด หนึ่งพันแปดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านเก้าแสนเจ็ดหมื่นหกพัน บาท แยกเป็น หนึ่ง เงินกู้ฉุกเฉิน ยี่สิบเจ็ด ราย วงเงิน เก้าแสนเก้าหมื่นสามพัน บาท สอง เงินกู้สามัญ หนึ่งพันสองร้อยหกสิบเก้า ราย วงเงิน หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบสองล้านแปดแสนแปดหมื่นเจ็ดพัน บาท สาม เงินกู้สามัญระยะ หนึ่ง ปี เก้าร้อยสามสิบ ราย วงเงิน แปดสิบแปดล้านสี่แสนสามหมื่นสี่พัน บาท สี่ เงินกู้พิเศษ สิบสาม ราย วงเงิน สิบห้าล้านหกแสนหกหมื่นสองพัน บาท ในวันสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ สหกรณ์มีเงินกู้คงค้างที่สมาชิก สี่ พันหนึ่งร้อยเก้าสิบล้านหนึ่งหมื่นสองพันเก้าบาทแปดสิบหกสตางค์ เทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เงินกู้คงค้างที่สมาชิก สี่พันสองร้อยเก้าสิบสองล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยสามสิบหกบาทเก้าสิบเจ็ดสตางค์ ลดลง หนึ่งร้อยสองล้านห้าแสนหกหมื่นสามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดบาทสิบเอ็ดสตางค์ ด้านสวัสดิการ สหกรณ์ได้มีการให้สวัสดิการแก่สมาชิก ดังนี้ การให้ทุนการศึกษาบุตรสมาชิกประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นจำนวนเงิน สี่แสน บาท โดยจัดสรรเป็นทุนการศึกษาสำหรับบุตรสมาชิกจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบห้า ทุน และทุนสำหรับสมาชิกจำนวน สาม ทุน รวมเป็นทุนทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสามสิบแปด ทุน เป็นเงินจำนวนทั้งสิ้น สี่แสน บาท การจ่ายทุนสาธารณประโยชน์เพื่อสงเคราะห์กรณีสมาชิกถึงแก่กรรมรายละ ห้าพัน บาท ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีสมาชิกถึงแก่กรรมจำนวน สิบหก ราย เป็นเงิน แปดหมื่น บาท นอกจากนี้สหกรณ์ได้จัดสรรเงินจำนวน สองแสน บาท ให้แก่สำนักงานอัยการสูงสุด เป็นค่าตอบแทนการใช้อาคารสถานที่ ด้านการพัฒนาระบบบริการและการบริหารจัดการ ในปีที่ผ่านมา สหกรณ์ได้ดำเนินงานจัดจ้างทำโครงการพัฒนาระบบงานและแอปพลิเคชันของสหกรณ์ใหม่แบบครบวงจร เพื่อให้เกิดความทันสมัย สามารถให้บริการสมาชิกได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และทั่วถึงผ่านระบบออนไลน์ ใช้งานบนโทรศัพท์มือถือ ซึ่งสมาชิกสามารถที่จะเรียกดูข้อมูลของตนเองได้ เช่น จำนวนเงินค่าหุ้น เงินรับฝาก รายการเรียกเก็บเงินกู้และดอกเบี้ย ข้อมูลผู้ค้ำประกัน ข้อมูลเงินปันผลและเงินเฉลี่ยคืน เป็นต้น รวมทั้งสมาชิกสามารถเรียกพิมพ์ใบเสร็จรับเงินด้วยตนเองผ่านระบบ เพื่อใช้เป็นหลักฐานอ้างอิง และสามารถตรวจสอบความถูกต้องของข้อมูลการทำธุรกรรมกับสหกรณ์ได้ตลอดเวลา ซึ่งแอปพลิเคชันดังกล่าวเป็นโปรแกรมระบบบริการข้อมูลสมาชิกออนไลน์แบบเรียลไทม์ และแอปพลิเคชันนี้ยังตอบโจทย์สมาชิกได้เป็นอย่างดี โดยสหกรณ์ได้เปิดให้สมาชิกดาวน์โหลดการใช้งานแล้วเมื่อวันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นอกจากนี้สหกรณ์ยังได้ดำเนินการปรับปรุงแก้ไขเพิ่มเติมข้อบังคับและระเบียบต่างๆที่เป็นประโยชน์แก่สมาชิกแล้วจำนวน ห้า ฉบับ และยังอยู่ระหว่างการดำเนินการจัดทำร่างอีกหลายฉบับ จากผลการดำเนินงานดังกล่าว และท่ามกลางการบริหารงานในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ที่ยังไม่มีความชัดเจนว่าจะสิ้นสุดลงเมื่อใด สหกรณ์ก็มีการเตรียมความพร้อม มีแผนบริหารความเสี่ยง และกำหนดมาตรการต่างๆ เพื่อรองรับผลกระทบจากสถานการณ์ดังกล่าว และจะพัฒนาอย่างไม่หยุดยั้ง เพื่อการเติบโตและยืนหยัดได้อย่างมั่นคงและยั่งยืนตลอดไป อันจะส่งผลให้สหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการสำนักงานอัยการสูงสุดจำกัด ได้รับการจัดมาตรฐานสหกรณ์ประจำปีต่อไป จากสำนักงานส่งเสริมสหกรณ์กรุงเทพมหานครพื้นที่ สอง อยู่ในระดับผ่านเกณฑ์มาตรฐานสหกรณ์ สหกรณ์ออมทรัพย์ข้าราชการสำนักงานอัยการสูงสุดจำกัด ก้าวหน้ามั่นคงด้วยความเสียสละ ยึดผลประโยชน์ของสมาชิกเป็นสำคัญ